ขยายกล้องนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าฝนตกอะ ถูกใจนั่นอยู่นะ แม่เขาไม่ค่อยกินหมูนะคะเขากินไข่ แล้วก็ต้องใส่ไข่นะคะ ใส่หมูนิดนึง เผื่อเขากินได้ ทำให้คนแก่นะคะลูกศิษย์ โอ้ยฝนมาแรงนะคะ คุณจะได้ยินเสียงพูดหรือเปล่าเนาะ ไม่ได้ยินไม่เป็นไรนะคะ ฟังเสียงฝนด้วยนะคะ ตรงครัวนี่สังกะสีฝนเลยตกหนักหน่อย ว้ายแสบตา เดี๋ยวก็สุกกันนะคะ จ้า แม่กลัวว่าไม่ได้ยินนะขนาดพูดเสียงดังแล้วนี่ แล้วก็โอเคนะคะ จะได้นะคะตรงนี้ เอาคลิปนี้ก่อน น่าอร่อยไหมคะ ผัดบวบนะคะวันนี้ผัดบวบนะ ไม่ใช่บวบเหลี่ยมนะคะไม่ใช่บวบเหลี่ยม บวบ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 บ้านเรา <laughs> บวบแกง ไม่ใช่บวบเหลี่ยมนะคะ บวบเหลี่ยมที่บ้านไม่ค่อยมีค่ะ นานๆคุณจะเจอนะคะที่ตลาดนัด แล้วก็เครื่องปรุงลงไปนะคะ ผัดบวบไม่จะออกหวานนิดหนึ่งนะคะ ก็ได้ยินแต่เสียงฝน โอเคใส่ไปเลย เดี๋ยว ทำซุปเสร็จก็ บอก โอเคนะคะไปหมูไปเยอะๆ เอาบวบลงนะคะ บวบลง บวบนะคะบวบและไหนะคะ บวบและไหนะคะ เอาลงแค่นี้พอนะคะ ถือว่ามันจะแห้งนะคะขอน้ำใส่อีกนะ น้ำซุปนะคะน้ำซุป เขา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 เน้นไข่ไงเขาไม่เน้นบวบ <laughs> เขาเน้นไข่ไง คุณผีสวัสดีค่ะ ฝนก็ตกพายุก็เข้า อ่ะให้มันมีสีสันไงบอสก็ใส่นะ ให้มีสีสันมันจะน่ากิน ทำไมน้ำบวบไม่ออกเติมน้ำอีกไม่จะบอกให้ ลองชิมสิ พอแล้วความเค็มพอแล้วเอาความหวานลงอีกนิดนึง โอเคนะคะเราก็ได้ผัดบวบไปนะคะ ผัดบวบไปนะคะผัดบวบผัดบวบ พอแล้วนะคะสีสันมากนะสวยมากนะคะ เดี๋ยวเรามาด้านนี้นะคะทีนี้ เพราะว่าคุณจะตักบวบนะ <laughs> คุณจะตักผักนะ เอาหม้อนึ่งปลาขึ้น